เมื่อคืนไปถนนคนเดินแล้วเจอของเด็ด เขาขายวัตถุดิบทำแกงขนุนเป็นชุดถุงละ10 บาทเอง ถูกและน่ากินจนต้องหยิบมาลองเลย ข้างในนี้ได้มาครบเลยนะ เนื้อขนุนอ่อนสับ ชะอมมะเขือเทศ ผักแค คือจัดมาให้พร้อมแกงเลย 10 บาทแม่งคุ้มมาก เดี๋ยวปูจังจะเอาไปทำแกงขนุนแบบบ้านๆทำเครื่องแกงเอง ขออนุญาตเข้าครัวแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวมา เสร็จแล้วครับ นี่แหละครับ แกงขนุนฝีมือปูจังจากวัตถุดิบถุงละ 10 บาท เราซื้อมา 2 ถุงนะฮะ กลิ่นนี่หอมอบอวนไปทั้งบ้านเลยฮะ ใครที่ชอบเนื้อขนุนเปื่อยๆก็ต้มนานๆหน่อยนะฮะ ทางนี้ชอบแข็งนิดนึงมี texture กลิ่นหอมเครื่องแกงแบบเหนือแท้ๆนะครับตำเอง ขอบอกเลยรสชาติเนี่ยเข้มข้นมีความเผ็ดนิดๆหอมชะอมขนุนนี่ฟินมาก ใครไปถนนคนเดินถ้าเจอถุงแบบนี้จัดเลยนะครับ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ดูสิหมูย่างฉ่ำๆสีสวยกำลังดี หอมเครื่องเทศมากๆ อันนี้ไม่ได้ไปซื้อไหนนะครับ ออกจากหม้อทอดไร้น้ำมันมาเลย เมนูนี้ปูจางเขาถนัดมากกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ โอ้ หอมเครื่องเทศสุดๆ หมูนุ่มข้าวเหนียวนุ่มหนึบกำลังดีคำเดียวไม่พอจริงๆ ถ้าชอบรีวิวแนวบ้านๆแบบนี้บอกผมไว้ ผมหาของเด็ดมาให้ชมอีกแน่นอนครับ